แบบนี้มันต้อง อาญา อาญา
โอ้ยหลบทางต่อนะครับหลบทางต่อนะโอ้ยตายตาย เต็มเลย โอ้ยหล่ะเอ้ย ตายตายแล้ว พ่อใหญ่นี่ตายละ
โอ้ยแต่ที่มางานตอนเปิดตัวท่านี่
พญายอมาแล้ว
ไทยเอาคนเอาด่าคน
ไปทางเที่ยวไหมไปทางเที่ยวไหม
พี่มาไทยเอาด่าพ่อพี่ เหมือนหัวกลมเปิ้ล
เอาละครับนี่คือพญายอ168นะครับ นี่คือลำตัวของบั้งไฟนะครับ ส่วนลำตัวของต่อนั่นโอ้ยบ่ต้องบรรยายนะครับสุดยอดมากๆแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นในมือนี้นะครับ สนามบัลเราหน่อยเด้อนะครับพญายอ168
น้องเป็นน้องเลยอ่ะ งานมาทั้งหลวงพ่อเนี่ย
พญายอ168นะครับนี่คือทีมงานของพญายอโอ้ยคนเดียวว่าไปลุมแต่ต่อมาเบิ่งหมองพื้นหมองไฟเลยก็ยังว่า มาคักแต่ต่อ
โอ้ย
เดี๋ยวจะพากัน
นายอ
แม่อีหลาเยี่ยมแน่
ดี
ไม่แง่ต่อนี่แง่ต่อนั่นนี่
ที่เวลา
แง่ต่อแง่ต่อ แง่ต่อเด้อเด้อ
เอาไปได้มา
แง่ต่อ
เฮ้ย
แง่ต่อแง่ต่อเดี๋ยวนี้แง่ต่อที่เดียว
โอ้นายกเรียกครับ
คนกับ
นี่ในรูปเจ้านั่นนี่นะ
ที่ผ่านไปนะครับเป็นรายกัน
เอาละครับนี่คือเลขกำกับของพญายอนะครับ
ชัดเจนครับชัดเจนกับอะไรก็ยัง
20 50
กันมากับไฟ ดีกับพอดีนะครับ
พญายอ168เด้อมื้อนี้เอา เลขกำกับนั่นน่ารักน่ารุ่นมากนะครับ แต่ว่าต่อนั่นสุดยอดแล้วล่ะ
20 50นะครับ
20 50
ขยับครับขยับ2 นาทีกันเด้อ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ไทยดักสร้างน้ำเนี่ย
ผมจะลงแข่งที่ด่านสูงที่ดอก รอมาได้รอมาได้
ตายสร้างแน่
ย่ำบังไฟผ่านนี่ย่ำบังไฟผ่านไทยแน่นี่มือนี่ผ่านแน่นอน
เอาให้กำลังใจกัน สำหรับมือนี้นะครับพญายอ168มันนะ
ต้องพยายามเปลี่ยนไปได้นะ พุ่งสูง ลุกตา ทำคะแนนได้หลายๆตัวที่งานโชคดี
พญายอครับ
3 2 1 ไป
มันนะ
36ครับ36
ราชาลำโต
พญายอตาโตเอา พญายอบวกฮอนกฮูกตาโต
เต็มเต็ม คน
เอา
มือนี่แหละเขาขาเขาทางมือนี่
กับเป็นตัวแรกที่ว่าสวยงามนะครับ
สุดยอดมากๆครับในการเดินทางจังหวะแรกนะครับถอดงามแล้วก็บินได้สวยนะครับ
แสดงทุกคนไปก่อน
เบื้องต้นเขาเมฆนะครับนี่คือพญายอ
ราชาลำโต
บวกฮอนกฮูกตาโตนะ
วันนี้คุณจะทำได้
เขาขาเขาทางมือนี่
มากหรือน้อยนะพี่น้องเป็นประเทศติดตามนะครับ
ลุ้นกันนะครับลุ้นกันก่อนลุ้นกันไปก่อนนะ
เอ้ยมันซ่อนราคา โอ้ยควันผมก็ต้องอยู่ก่อนแต่ว่าก็
สุดยอดของลำตัว
สุดยอดของลำโตและต่อทั้งต่อและบังไฟนะมื้อนี้อะ
จะเป็นตัวต้นนะครับขอนี้ไป
ต่องาม
ต่อกะงามเนียนโอ้ย
ต่องามลำตัวสวย
จะแม่นออดซอน
ตายเมียว่ายัง
ที่บอกว่า
เมียว่าอะไรอะไรว่ายัง
เสมอเลยบอก
นานพี่เหรอบ่เห็นหนุ่มผัดไปกำติล่ะ
เสมอต่อ
มันบ่แม่นติละบางนี่บาด
รับนกได้อยู่
ต่อเลย
มือโพ่ง
มือโพกแท้
มือโพ่งแท้เขากันเลย
เอาลุ้นกันไปก่อนนะครับลุ้นกันไปก่อน
จะเป็นเลี้ยงเอากลับมาทางกลับมาเร็วต่อพยายอนี่เกินวัตถุ
บอกเลยว่า
ร้อยผ่านไปพญายอนะ
มานะครับ 300
เอาละครับโอ้มื้อนี้ก็สิได้ ค่าซิลิโคนเสริมเต้าอยู่หรอกนะสำหรับพญายอมื้อนี้นะ เอาลุ้นกันไปก่อนนะครับลุ้นกันไปก่อน พญายอบวกตาโตนะหอนกฮูกตาโตนะครับ200ผ่านไป
เอาประเทศ บ่ขึ้นให้เพิ่นให้เครดิตเพิ่นได้
อ่ะพญายอบวกฮอนกฮูกตาโตอ่ะ
ฮอนฮูครับฮอนฮูครับ
เอาลุ้นกันละได้ลุ้นกันละมื้อนี้ ได้ค่าซิลิโคนอยู่ดอก
ต้องหมานต้องหมาน
เพราะว่า สามบังแล้ว
แม่
ออกมาแล้วนะครับ
เอา
ต่อของไปกองครับ
ออกมาแล้ว
กับพี่น้องเดินตำแหน่งนี้เด้อท่านเด้อ
เอาลุ้นกันไปก่อนลุ้นกันไปก่อน
ไปครับไปครับ
เอาเร็ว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 
เอาไปแล้วนะครับเอาไปอีก
ไปผ่านนี่หรอกครับผ่านนี่หรอก
ครับพี่น้องเบิ้ง ตากล้องดักของงามๆไหม ของงาม
ผ่านครับพอซิลิโคนไง
ขวา
วันนี้ได้ค่าซิลิโคนแน่นอน
290ผ่านไป
290ผ่านไป
มาแล้วนะครับออกมาแล้ว
พระยายอบวกฮอนกฮูกตาโต
งามเลยท่าน
ราชาลำตัวนะครับ
ต่อ
เสียงโฮดังจดจนครับ เบาครับเบาดี เอาสี่ดีๆสี่ดีๆ
330ผ่านไป
330ผ่านไป
อีก80
400นิดๆนะ
จากเป็นเลข70 80แล้วท่านเด้อ
บ่ถึง400บ่
นะครับให้เบิ้ง
เอา70 80ประมาณ
40ผ่านไป
เลข70 80นะครับ สุดยอดนะครับมือนี้นะครับพระยายอบวกฮอทั้งหกตาโตนะ
50ผ่านไป
350พันไป
60ผ่านไป
60ผ่านไป
ให้ความสนใจด้วย70ผ่านไป
70ผ่านไป
โอ้80บ่แตะไฟไหม้นะ80บ่แตะไฟไหม้ ผ่าน80ผ่านแล้ว นะ
37 47 48
ตึง
85เดี๋ยว85
385
385ผ่านทุกราคานะครับ สุดยอดนะครับ
385กับพญายอด
ได้ค่าซิลิโคนคืนนะครับพญายอบวกฮอนฮูกตาโต
ไปที่